ยาครับพี่ ยาครับ
เพิ่นเหลียวนำเพิ่นอยากกินหัวอาหาร
ทางนึงก็ เหยียบรู้ว่า นั่นอยู่ ว่าสิซื้อกับ
มีเบอร์โทรเพิ่นบ่เบอร์โทรอั่นห้างแหม
มันฮะ ไอ้ที่มีอยู่แล้วมันลืมเบิดแล้ว
เอา
หากูว่าหาขายอยู่ ขายทางไหนอยู่
พ่อใหญ่ขายห้างเลาไปไสวะ
ที่บ้านนั่น
หรือเราสิซื้ออั่นกะละมังเหล็ก
โอ้ยแตกสิเบิดอะไรมั้ง
บ่กะละมัง อันนั้นแหม อันเพิ่นอั่นสแตนเลสแหม
เออเคยว่าถังคือนี่อยู่ ถังใส่น้ำ
เออเอาหมู่เป็นพลาสติกแหม กะละมังแหมกะละมังพลาสติก
เออคือเขาเฮ็ดไปมันมีบ่
ก็ละมั้งใช้มันก็แตกมันหมด
ว่าพวกถังนั่นคือ ใส่น้ำ
เอาแบบอ่อนๆแม่นบ่
เหลือบาทเดียวก็หัก มันเหลือบาทเดียวมันก็หัก
หมดทุกโตเจ้าให้ก้อนเดียวนี่ติ
โอ้ยสองก้อนหมดแล้วนี่กูยังกิน ก้อนเดียวซื้อใส่ว่ามกลับมากินเมื่อเรานั่ง
คือว่าใส่ไว้เต็มๆพูนๆไว้เลย
ใจเย็นแรงพูดอยู่ เรื่องเขาแปลนของก้อนเนี่ย
อย่าลืมเอาเสียกออกเด้อล่ะ เสียกทิ่มทั่วบ่ได้เดะมันสิกิน
อืม
อีหล่าอยากนอนติ ไปเปิดน้ำใส่อั่นโอ่งให้อาวแหน่ไป โอ่งล้างถ้วยพู้น ละ เออหม้องล้างถ้วยพู้น ลากสายยางไป ลากแล้วแล้วย่างเบิ่งก่อนเด้อว่าสายยางพับบ่ คันมันบ่พับจั่งเปิดน้ำ แล้วก็ยืนเฝ้าอยู่ให้มันเต็มก่อนจั่งปิดน้ำ
ที่ลาอาบน้ำอีกก็หันน่ะ ที่ลาต้องเอาเงิน น้ำเต็มกระมังสองอันสามอันนี้หัน อันนึงอาบน้ำหลังก็ว่าเปียก อันนู้น ว่าหนาวหนาวหัน
เราเพียงไม่มัดถ้าพอด้วย
ว่าเนี่ยก็ให้มามัดนี่
กินเฟียงก็กินดีได้ดีดี
มันจะเลี้ยงให้เดียวที่หนึ่งมัดนี่มัน จะล้ำ
ลางมัดก็ดีแท้
อืม
แซ่บบ่มารวย